ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วันนี้เสนอเรื่องคำเป็นคำตาย จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถจำแนกคำเป็นและคำตายได้ สอง นักเรียนสามารถยกตัวอย่างคำเป็นและคำตายได้ สาม นักเรียนสามารถอ่านคำเป็นและคำตายได้ถูกต้องค่ะ ความหมายของคำเป็น คำเป็นคือ คำที่เวลาออกเสียงแล้ว เสียงจะยาว ลากเสียงได้ ส่วนมากจะมีสระเสียงยาว ยกตัวอย่างเช่น สระอา สระอี สระอู สระโอ เป็นต้นค่ะ แต่ถ้าหากมีตัวสะกด ให้สังเกตที่ตัวสะกดนะคะ มักจะมีแม่กง แม่กล แม่กลม แม่เกย และแม่เกลค่ะ โดยมีเทคนิคการจำมาตราตัวสะกดต่างๆ ดังนี้ นมยวง นมยวง นอหนู หมายถึงแม่กล มอม้า แม่กลม ยอยักษ์ แม่เกย วอแหวน แม่เกล และงองู แม่กงค่ะ นมยวงจะสามารถทำให้ผู้เรียนนั้นจำมาตราตัวสะกดของคำเป็นได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างคำเป็น ทีวี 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 สะกดด้วยสระเสียงยาวคือสระอี ปู ปู สะกดด้วยสระเสียงยาวคือสระอู กีตาร์ กีตาร์ โลมา โลมา แต่ถ้าหากมีตัวสะกดนะคะ ให้สังเกตที่ตัวสะกด คำว่า บ้าน บ้าน ตัวสะกดคือนอหนู มาตราตัวสะกดคือแม่กล ข้าว ข้าว มาตราตัวสะกดแม่เกล กง กลง มาตราตัวสะกดแม่กง คำตาย คำตายคือ คำที่เวลาออกเสียงแล้ว เสียงจะสั้น โดยมักจะมีสระเสียงสั้น ได้แก่ สระอิ สระอุ สระโอ เป็นต้นค่ะ แต่ถ้าหากมีตัวสะกดให้สังเกตมาตราตัวสะกดสามมาตราดังนี้ แม่กก แม่กบ และแม่กดค่ะ โดยมีเทคนิคการจำดังนี้ กบฏ กบฏ กอไก่หมายถึงแม่กก บอใบไม้หมายถึงแม่กบ ดอเด็กหมายถึงแม่กด เทคนิคการจำกระบฏจะสามารถทำให้ผู้เรียนจำมาตราตัวสะกดของคำตายได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ตัวอย่างคำตาย เคาะ เคาะ สะกดด้วยสระเสียงสั้นคือ สระเอาะ ดุ ดุ ตัด ตัด สังเกตมาตราตัวสะกด ดอเด็กคือแม่ กด เมฆ เมฆ รูปภาพ รูปภาพ ตาก ตาก สรุป คำเป็นและคำตาย คำเป็นคือ คำที่มีสระเสียงยาว ถ้าหากมีตัวสะกดให้สังเกตทั้งหมดห้ามาตราดังนี้ นมยวง นมยวง คือแม่กล แม่กลม แม่เกย แม่เกิล และแม่กงค่ะ แต่ถ้าเป็นคำตาย จะมีสระเสียงสั้น ถ้าหากมีตัวสะกดให้สังเกตกบฏ กบฏคือแม่กก แม่กบ และแม่กดค่ะ